เป็นครูใช่ไหม ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงเคยมีรับสั่งกับครูวิทย์ อนันตะ อดีตครูใหญ่โรงเรียนวัดหนองฝาด ตำบลวัดเกาะ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เมื่อครั้งเสด็จประพาสเยี่ยมเยือนพสกนิกรทางภาคเหนือ ที่อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2501 จากพระราชดำรัสได้สะท้อนให้เห็นว่า ครูเป็นผู้ที่มีความสำคัญ ที่จะทำให้ลูกศิษย์เป็นคนดี ครูเปรียบเสมือนพ่อแม่ ที่ฟูมฟักดูแลลูกให้เติบใหญ่เป็นคนดีของสังคม หากจะเปรียบครูเป็นดั่งเรือจ้างนั้นคงเปรียบไม่ได้ การที่ลูกศิษย์ได้ดีเพราะมีครูที่ดี มีแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ที่พิมพ์คนดีต่างหาก ดังเช่นคุณครูสุพจน์เฮียงจันทา และคุณครูสุขฤทัยกองกมุตที่ท่านได้เฝ้าอบรมสั่งสอนลูกศิษย์โรงเรียนชุมชนบ้านต้นศรีพิมลวิทยา รุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นระยะเวลามากกว่า 30 ปี จนกระทั่งครบวาระเกษียณอายุราชการ ในปีพุทธศักราช 2563 นี้ คุณครูสุพจน์เฮียงจันทา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 36 หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับนางสมจิตเฮียงจันทา มีบุตรธิดาร่วมกัน 3 คนดังนี้ 1. นายพงษ์เฮียงจันทา ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว 2. นายสุพลเฮียงจันทา ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว 3. นางอมราเฮียงจันทา ปัจจุบันประกอบอาชีพพนักงานบริษัท ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านต้นศรีพิมลวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเลย ประวัติการรับราชการ คุณครูสุพจน์เฮียงจันทา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 ที่โรงเรียนบ้านหินกองจันทราคม และย้ายตัดโอนมาโรงเรียนชุมชนบ้านต้น ในปีพุทธศักราช 2543 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ เบญจมาภรณ์ช้างเผือก บช.รางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ รางวัล100,000ครูดี โดยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครุสภา คุณครูสุขฤทัยกองกมุต ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 28 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับนายบุญยงกองกมุต อาชีพข้าราชการครูบำนาญ มีบุตรธิดาร่วมกัน2 คนดังนี้ 1. นายคุณากรกองกมุต ปัจจุบันรับราชการ ตำแหน่งปลัดอำเภอ เจ้าพนักงานปกครองฝ่ายความมั่นคง 2. นางสาวอธิตยาพรกองกมุต ปัจจุบันประกอบอาชีพ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านต้นศรีพิมลวิทยา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเลย ประวัติการรับราชการ คุณครูสุขฤทัยกองกมุต เริ่มรับราชการวันที่ 1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2523 ตำแหน่งครู1โรงเรียนบ้านโนนขวาว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2526 ตำแหน่งครู2โรงเรียนบ้านโจดใหญ่ ตำบลบ้านโต้น กิ่งอำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น วันที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2527 ตำแหน่งครู2โรงเรียนชุมชนบ้านโต้นศรีพิมลวิทยา ตำบลบ้านโต้น อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดที่ได้รับ เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ.รางวัลเกียรติยศที่เคยได้รับ รางวัล100,000ครูดี โดยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครุสภา
สวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ เฮียงจันทาครูปศ3จากโรงเรียนชุมชนบ้านต้นศรีพิมลวิทยาดำรงชีวิตราชการสายเรือจ้างมาเป็นเวลา 39 ปี 7 เดือน ชีวิตเริ่มต้นจากโรงเรียนขนาดเล็กจนมาสู่โรงเรียนขนาดใหญ่ รู้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการชีวิตข้าราชการสายครูผู้สอน พบกับเด็กหลายรุ่นหลายคน การดำรงชีวิตของกับผมนั้นใช้วิธีการรู้ตน รู้เหตุ รู้ผล รู้กาลเวลา รู้หน้าที่ ปฏิบัติตนเสมอต้นเสมอปลาย จนถึงวันจะเกษียณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุขฤทัยกองกมุตตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านต้นศรีพิมลวิทยา นับตั้งแต่ย่างเท้าก้าวเข้ามาในโรงเรียน จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 40 ปี 7 เดือน ไม่มีคำว่าเบื่อหน่ายในการอบรมสั่งสอนศิษย์ค่ะ ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณอายุกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู สวัสดีค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครู ผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต